สวัสดีครับ อยู่กับผม Mercury วันนี้ เรามาอยู่กับ episode ที่ 3 นั่นเอง กับการ ล่า ไม่ใช่ดิ เตรียมของก่อนล่ามังกรนะครับ นี้เราก็จะออกผจญภัยไปหาพวกเครื่องรางหรือว่าเตรียมของมาทำเครื่องรางกันไฟอะไรประมาณนี้เนาะเพื่อจะไปล่ามังกรใน episode หน้านะ episode 4โอเค ผมก็เดินออกมาจากบ้านนะครับ จากหลังบ้านเนาะก็มาเจอกับหมู่บ้านอะไรพวกนี้ ก็ปล้นของเล็กน้อยกด save เสาไว้เพื่อเราจะได้ warp กลับ แล้วผมก็มาเจอกับนี่ครับ กุญแจล็อกอีกแล้วของชอบเลยเตรียมเลย lockpick เอาไปปลดว่าด้านในมันจะมีอะไรไปดูกัน สี่เฮ้ย โอ้โห หลังจากที่เสียใจกับของในกล่องก็มังกรก็มาถล่มหมู่บ้านเลยนะ เราก็อยู่ห่างๆไว้นะครับ ถ้ามันเห็นเรามันจะบินมาพ่นไฟใส่เนาะเรา ไม่น่าจะสู้ได้อะทุกคนคือมันพ่นใส่รัวๆเลยกันไฟก็ไม่มี อันนี้เป็นภาพมังกรชัดๆนะครับพี่แจ็ค แจ็คเรดิโอโกดเรดิโอกดโกดกดโกดเรดิโอ มาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเจอกล่องล็อกกุญแจอีกแล้ว รอบนี้เป็นแบบ ล็อก enchant นะ ด้านในมันเลย มีความปลอดภัยแน่น3 1เฮ้ย ได้แล้วว่ะควยมีแต่ไม้ ระหว่างที่เรากำลังจะหาที่ซุกหัวนอนนะ ก็ไปเจอกับไก่ตัวแดงๆกำลังบินอยู่บนฟ้าไม่รู้คือตัวอะไรไก่ชนหรือเปล่า นี้พักชมวิวสักครู่ อันนี้เราเดินทางมาน่าจะเป็นป่า forest นะ มาเจอกับศัตรูร้ายทูตป่า
วังนะ รายได้
ฮึบ
ตีอยู่
ฮึบ
ให้มันลงน้ำตีกูเลย
ฮึบ โอ้ หลังจาก forest เสร็จผมก็เดินมาเจอกับ biome ไม่รู้คือ biome อะไรนะ แต่ มันเหมือนเคยเห็นใน Terraria นะ น่าจะเหมือนกัน คือ biome เนี้ยไอ้ดอกเห็นดอกนี้ไหมไอ้ต้นหญ้าเนี่ยเดินแม่งไปติดพิษที่โคตรควยเลย ได้ดีนะ นั่นแหละตัวตะเกียวิ่งไล่เกือบตายเราไปเจอจระเข้ น่าจะจระเข้แล้วตัวเนี้ยก็ฟันมันก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรนะ ถ้าเลือดมันน้อยนะมันจะหนีอย่างนี้เลยโอ้ตีไม่โดนด้วย โอเค จากนี้ผมก็ไปล่าเรือโจรสลัดนะ แล้วบนเรือก็ มีพวกซอมบี้กง spawn อะไรอย่างนี้ ของไม่มีเนาะได้แต่เวลมา เอาไป up skill
เฮ้ยนี่มันน่าจะเป็นพวกซอมบี้อะเป็นพวกอันนั้นแหละ ข้างล่าง ระวัง
เป็นฟาร์ม spawn ซอมบี้
ขุดเลยขุดทิ้งเลยให้มัน
โอ้โห เต็มเลยเฮีย หลังจากที่พังเรือของซอมบี้เรียบร้อยก็ไปเจอกับอะไรไม่รู้อยู่ตรงกลางนะครับ แต่มันไม่มีอะไรเลยมีแต่ไฟ นี่บ้านพัก สำหรับการเดินทางของเราในค่ำคืนนี้ ไปพักตรงนี้นะ เพื่อนผมมันบอกว่าระวังกลางน้ำมันจะมีแบบตัวใหญ่ๆอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้วเนสซีหรืออะไรสักอย่างนี่แหละมันพูดอ่ะ นี่แหละบ้านกลางน้ำ มาดูว่าด้านในมันมีอะไรนะทุกคน
บ้านอะไรอ่ะ ชิบหายละ
มันทำไมมันดูไม่ปลอดภัยเลยวะ
มันจะมีบ้านน่าสงสัยเกิดกลางแม่น้ำมากเลย
แค่คำว่าเกิดกลางแม่น้ำก็น่าสงสัยแล้ว
เปิดประตูให้บ้านไหมครับ ข้างในมันต้องมีเงียนงำ
โอ้โหมึงเกิดอย่างนี้เลยโอ้น้ำแม่งเป็นหลุมอย่างนี้เลย ฟึบสวัสดีครับ หลังจากเปิดประตูเข้าไปนะครับกูก็รู้เลยว่าบ้านนี้แม่งไม่ปลอดภัยนะแต่นี้ยังซอฟๆต้องรอขึ้นบันไดไปดูชั้น2นะครับเจอกับไอ้ดำ
ใครได้อ่ะ
นี่ สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
รู้จัก
ที่นี่เข้ามาแย่งเวลกู
อ่าเดี๋ยวเจอ อีกเลยดีกว่า
บ้านยังอย่างใหญ่อะ น่าทำเป็นบ้านดีวะ ดูสมบูรณ์กว่าบ้านที่เราอยู่เยอะเลยโอ้โหด้านบน
อะไรเฮ้ย เอ้ยจ้า เฮ้ยเฮด
หลับก่อนเถอะ
ไม่นอน เซฟมันจะเซฟตรงนี้นะเอิร์ธ
นั่นแหละครับตามที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับ ไอ้ดำเต็มเลยนี่มีไอ้ดำตัวพิเศษด้วยตีแม่งติดไฟแถมเอ้ยพี่ตีแล้วสะท้อนกลับมาแถมยังตีโดนปุ๊บแม่งมียาแมงมุมพึ่งมันขึ้นมาตรงขาด้วยโอ้โคตรเหี้ย เห็นว่าชิวๆใช่ไหมโอ้โหตัวมันสูงมันลงมาไม่ได้ไม่ใช่ครับ หลังจากเนี้ย แต่มุกชัดๆไอ้เหี้ย แหละ
โอ้โห ไม่เป็นไร
ออก
อ้าววินเทอร์โบด้วยนะเอิร์ธ
เอ้ยโอ้โหกูเจออีกแล้ว แล้วผมก็มาเพิ่งมาสังเกตนะว่ามันไม่สามารถลงมาจากบันไดได้ผมก็เลยบอกเพื่อนว่าแบบ ฟาร์มเวลตรงนี้แหละ จะได้เก็บเวลไป up skill ด้วยนะครับแล้วถ้าแบบ skill ดาบกับเกราะเรามันเวล8เนาะเราจะสามารถใส่เกราะเหล็กได้ใช้ดาบเหล็กได้อะไรประมาณนี้ แต่หลังจากที่ผมเคลียร์มันไปแป๊บหนึ่งแม่งไม่ยอมเกิดกูเลยขูดแม่งเลย
มันมีประตูที่ไม่ได้เนี่ย
คนละอันเลย
เอาไปเอานั้นเอาไปเลยโอเคผมก็ได้เวลมา up skill นะครับจริงๆเวลมีเยอะกว่านี้แต่ก็ตามดิวนะตายเพราะไอ้ดำโอเคเราออกไปหาของกันต่อ และฉันก็เจอกับนางพยาบาลสุดเซ็กซี่ ผมน่าเดาๆว่ามันแบบน่าจะฮิวเราได้เยอะขึ้นนะปกติมันจะหัวเป็นสีชมพูแต่รอบนี้เราเจอเป็นแบบ golden สุดยอดตัวแรตัวแร นี่โอ้โหพระอาทิตย์ จุดชมวิวอีกแล้วน้องหมู เสียใจด้วยนี่จุดชมวิว หลังจากนั้นผมก็มาเจอเหมือนกับเป็นเหมืองนะครับเลยลงไปขุดทองเล็กน้อย แต่พอผมลงไปขุดผมก็เจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิด ขุดได้
มันมีที่ขุดนั่นน่ะ
ที่ขุดเหล็กเหรอ
เออ
มีดิ
อุ้ยเหี้ยตาย
โอ้
ขุด อะไร
เฮ้ย
ฮะฮะ
บันไดพังเฮ้ย
ชิบหายละ
กับดักเหรอ
ขุดข้ามขุดข้ามขุดข้ามอยู่ดิขุดข้าม
เฮ้ยลาวาเฮีย
ขุดข้ามอยู่ดิ
นั่นแหละครับแชท กับดักลาวาเฮีย ผมก็ต้องเจาะขึ้นมาแล้วว่าขึ้นทางเดิมไม่ได้แล้ว หลังจากที่เราเดินมาด้านหน้านะเจอมังกรโอเคชมวิวเล็กน้อย ไม่มีอะไร ข้ามขั้นเวลาไปเฉยๆ แล้วก็ไฟบ้านเพื่อนผมดับ นั่นแหละแม่งเลยเด้งออกเกม เราก็เลยมาตั้งแคมป์กันแถวนี้นะครับตักน้ำอันนี้คือเป็นทริคนะ ตักน้ำใส่ขวดโหลแก้วแล้วก็เอาไป ใส่เตาผิง เอ้ยไม่ใช่เรียกว่าอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะทำความร้อนให้มันเราจะได้เป็นน้ำสะอาดที่กินแล้วไม่ต้องติดพาราไซต์กับพิษนะทุกคน
ไอ้เหี้ย
นี่คืนนี้เพื่อนผมมันมาโชว์ว่ามันได้หัวกะโหลกมังกรมานะ คือหัวกะโหลกมังกรนี่น่าจะหายากอยู่มั้ง เอาไปทำเป็นเครื่องรางกันไฟหรือว่ากันหนาวได้นะครับทุกคนดู ดีหัวมังกร แต่หลังจากที่ดีใจกับหัวมังกรได้ไม่นานนะครับ หลังโอ้ กากเกินไอ้เหี้ยเนี่ยนะไอออฟดากอนมึงอะ
จุ่มไป
เค
หลังพี่อะไร
วิน โนแบมบีโน ว้าอ้าว เรียบร้อยกลับมาเกิดในภพภูมิแสนสงบสุขกันเลยทีเดียวเชียวก็ นอน นะครับ แล้วก็กลับไปหาที่เดิมใหม่โอ้โหกว่าจะเดินไปถึงโคตรลำบาก พอมาถึงปุ๊บผมก็มาคาบกระเป๋านะ เอามาไว้เก็บของอะไรพวกนี้ของผมโคตรเยอะเลยครับกระเป๋ามาเอาไว้เก็บนะครับ พอเรียบร้อยปุ๊บวิธีสวมก็คือกดย่อนะแล้วก็กดขุดกระเป๋าออกนะแล้วกระเป๋าก็จะมาสวมที่หลังเรานั่นเองเนี่ย แล้วก็มีพีระมิดนะอยู่ฐานด้านหน้าเรา ก็เราเจอกับเทวดาหรือเปล่าเทวดาเหี้ยอะไรพ่นไฟใส่กูด้วยนะครับ คือสู้ยากอยู่นะมันบินขึ้นแบบบนฟ้าอย่างเดียวเลยแต่เพื่อนผมมีธนูไม่เป็นไร เราก็สู้ได้ โอ้ โอ้ โอ้ไฟไฟไฟ แล้วผมก็เราเข้าไปดูนะ แล้วก็เจอกับ <laughs> เทวดาอีกแล้วแล้วมันก็ไล่ผมออกมาทุกคนธาตุไฟแตกธาตุไฟแตก <laughs> ทะลุบล็อกได้ด้วยนี่ดูเห็นเอฟเฟกต์ทรายปะนั่นคือหนอน
โอ้ shit
ยูรี
หาเลยกูเพียบเลยเฮีย้
โอ ย
เห็นละ
มาดิซัดโอ้ยติดไฟร้อนแรงดังไฟเยอร์อ๋อไอเฮียมันไม่ได้แค่ตัวนั้นละไอตัวเฮียอะไรเนี่ย ร้อยเลยร้อนแรงดังไฟเยอร์ตายเลยนะเนี่ยมันสู้กันอยู่บนฟ้าเนี่ยตัวอะไรไม่รู้กับตัวอะไรไม่รู้สู้กันเนี่ย ช่างมันไปเจอหนอนด้วย หนอนที่ผมบอกไปตะกี้ มันไม่น่าจะทำอะไรเราเฮ้ย ผมบอกว่าอย่ากระโดดนะครับโอเคหลังจากที่เราออกมาจากพีระมิดเรามาเจอกับ บ้านที่มันหลังคาเป็นลาพีนะเพื่อนบอกให้ขุดมาเพราะว่าในอนาคตเราจะได้ใช้มันอย่างแน่นอนแต่เราต้องขุดแค่มุมนี้นะทุกคนเพราะว่าอีกมุมหนึ่งมันเป็น หลังมังกรถ้ามันเห็นกูก็ไม่น่าจะได้ขุดแล้วล่ะ ถัดจากบ้านหลังคาลาพีมานิดหน่อยก็เจอกับอะไรไม่รู้นะครับเป็นเหมือนแพตรงกลางแต่เพื่อนบอกว่าอย่าไป เดี๋ยวไปเจอเนสซีอีกแล้วผมก็เชื่อเพื่อนนะก็เลยถอยกลับมา นี่ระหว่างที่เราเดินมาครับเจอกับหนอนแต่เป็นหนอนตัวโคตรใหญ่ โอเคอย่างนี้เจอหมู่บ้านไม่งั้นได้ร้อนตายแน่นะครับบ้านก็ด้านล่างก็มีน้ำพอดี
น้ำเลยน้ำพอดีน้ำพอดี
อ้าย เรานอนนี่ก่อนคืนนึงแล้วก็ กลับบ้าน เฮ้ยหัวกูจะแตกเพื่อน บ่นว่าอยากกลับบ้านก็เลยได้กลับบ้านสมใจอยากนะ โอเคผมก็เลยมานอนบนหมู่บ้านก็เจอกับ เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโผล่มาจากเตียงนะ ผมก็ฆ่ามันเรียบร้อย แต่เราก็ยังนอนไม่ได้ ไปหลับ
หรอ
ว่าหลับไม่ได้
อ๋อทำไม อ๋อเดี๋ยวกูนอนมึงนอนใช่ไหมอ๋อมึงโดนตีมันจะนอนไม่ได้แป๊บนึง40 วิรอไป
ระหว่างที่ผมนอนไม่ได้นะครับผมเลยออกมาสำรวจและเจอกับนกเฮียอะไรไม่รู้คาบ creeper มาจะปล่อยใส่กู กูก็เลยหนีมานะครับหนีมาเจอกับสิงโตโอ้นี่เสือป่าจระเข้จริงๆเชี่ย เสือสมิง สิงร่าง
เฮ้ยกูเห็นเยอะแล้ว
เสือสมิงจะสิงร่างฉัน
มามามากูมารับหน้าประตู มีไหนเอิร์ธ
จะ
ครับ
โอ้ยตัวอะไรคีบกูอีกแล้วอ่ะ no
นี่ไงก่อนปิดคลิปแม่ความผมโหดร้าย
มาลงมาล้างแค้นกับเจ้าเก่าโดยการรีบหยิบดาบแล้วฟาดมัน เรียบร้อยโง่เฮีย
หนูก็มีน่ากิน
แล้วกูเก็บหมดแล้วก็ได้หลับบนเตียงนุ่มๆเตรียมพร้อมกลับบ้าน โอ้ยแมงป่องไอ้เฮียนรก มึงยังไม่ไปอีกเหรอ
มันยังมีของให้ปล้นอยู่มันจะนอน
เดี๋ยวค่อยกลับมา โอเคหลังจาก กำจัดแมงป่องเรียบร้อยผมก็ได้กดสวาปกลับบ้าน ยังมีความสุขหรือเปล่า
นี่กับมึงปลูกอันนั้นไหนหรอ
ไป
จะเป็นเวลา
บ้าน
ในบ้านกูอะ
เฮ้ย โอ้โหไม่ได้
เดี๋ยวขอเปลี่ยนชื่อ
งั้น เปลี่ยนเป็น home หรือที่อะไรก็ได้โอเคนะครับสำหรับ part นี้ก็จบลงแล้วนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมแล้วเราเจอกันที่ episode 4นะผมจะมาล่ามังกรนั่นเองทุกคนนี่ได้หัวมังกรมาทำเป็นเครื่องรางแล้วต่อไปเราจะไปล่ามังกรกัน
แล้ว EP หน้าจะได้ไปเร็วๆ
งั้นกูจะเปิดไว้นะระหว่างกูไปกินข้าว
เออ
เก็บของด้านบนเอ้ยด้านล่างก็มีกล่องนี่หว่า
โอ้ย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 
นี่
บอบ
มันต้องใช้ธนูเยอะแค่ไหนอะ
อย่างมากก็200
โอ้โห
งั้นเก็บอุปกรณ์เก็บกล่องไว้ในนี้แล้วกันกูจะถอดชุดหมดเผื่อกูตายจะได้อะไรพวกนี้ เก็บแต่ของสำคัญไว้ในนี้อันนี้ก็เป็นอาหาร
นี่ ปิดคลิปแล้วเหรอ
ปิดแล้ว
โอ้ ถึงกับ Only Up Inside เลยดิ ปิดคลิปแล้วก็
เฮ้ย
โคตรเหลือเนี่ย
ฝากมึงแยกของในกล่องให้กูหน่อยเอาของในกระเป๋าให้หน่อย
โอ้โหเฮียเออได้จัดการ
กูใส่ที่อะไรไป ถอดให้หมดเลยของในตัวกูเอาเก็บไว้ในกล่องให้หมดเลย
ใส่
อันนี้อะไรวะเนี่ยมือตัวเหี้ยเลย
ใส่ใจให้
อะไรที่มันไปเลอะไปเรื่อยแยกไม่ได้มันก็เอามาใส่กล่องล่างสุดอะมีอยู่
กล่องล่างสุดกูไว้ทำนั้นครับน้อง
โหแต่กูใส่หมดอะ
โอ้ยเฮีย
โอ้ยมีกระดูกเรามีกระดูกเยอะมากกระดูกมังกร
กระดูกหมา ทำกล่องเพิ่มไหม
ชั้นบนมีไปขุดลงมาดิ บนชั้น3อะโคตรเยอะเลยกล่อง หากระเป๋า
ได้เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเอาไปไว้ชั้นสามก็ได้
กระเป๋ามันเก็บแบบเป็นกระเป๋ายังไงวะ
อ๋อขุดแต่ว่าถ้าเราจะเก็บแบบเป็นกระเป๋าแบบในช่องแบบไม่ใช่ติดหลังอ่ะมันจะของข้างในมันจะทะลักออกมาหมดเลย
เออแล้วแหละก็กูเอาของมาหมดแล้ว
เออมึงเอาการพิษไปเอิร์ธเอาการพิษไปใส่ไอ้ตัว
งั้นกูเอากันพิษเก็บไว้ในนี้กัน โอเค
แล้วกูจะเอาของ
เฮ้ยนี่คือที่เก็บช่องสมุด
เฮ้ยทำไมหลังบ้าน
enchant เหรอ
อ๋อ
อันนี้น่าจะโดนไฟอ่ะ
งั้นเดี๋ยวกูซ่อมแล้ว
เอออะไรอีกวะกูจะไปทำอะไรเนี่ย ไม่น่ามีอะไรละ โอเคไปแดกข้าวกัน